นี่ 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 โอ้ นี่ครับ นี่
ดอกจูมก็มี
โอ้ นี่ นี่ โอ้ พุด พุด ว้า โอ้ โอ้
คักคัก
โอ้
โอ้ ใบไม้ปกไว้
แปดเก้าดอกกันเนอะ
ย่านบ่มี
โอ้ย จะมา จะมาครับดู ครับ
ครับ ป๊าด นี่ฟอร์หมดน่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่าฮักและกระเติงหาทุกท่านทุกคนครับ
จ้า
ครับ วันนี้ก็มาป่า มาหาเห็ดผึ้งเนาะ ครับ
<laughs> จ้า มากลับมาหาเห็ดผึ้งเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าไปป่าเห็ดกอแดงเมื่อวานบ่ใคร่หมานเนาะ
ครับผม ครับผม
โซนเห็ดกอแดงเห็ดผึ้งปกติก็ออกอยู่เด้เนาะไปเมืองบ่ใคร่เห็นหลายจ้ะ
ครับ ออกไข่นักครับเนาะ
เห็ดกอแดงก็ยังบ่ทันเริ่มเนาะ
ครับผม
แต่ว่าเฮาก็มาโซนป่านี่มันเป็นป่าเห็ดผึ้งเนาะจ้ะ ครับ กับเห็ดระโงกป่าปลายเนาะ
ครับ พิกัดก็ป่าแม่ออนครับเนาะ ครับผม นี่ปะกันที่ 17 เนอะนะครับ เดือนพฤศจิกายนปี 68 ครับ ไปลุ้นไปชมครับว่าจะหมานเนาะ เห็ดผึ้งก่อนเนาะ
เห็ดผึ้งเขากำจ้ะ
ครับ
เจอแล้ว
ก่อเลย
ดอกกำลังงามเนาะ เจออีกแล้ว ดอกที่เป็นไงขึ้นมาเนาะ
ครับ สีมันได้ไหมกันนะ
แนมยากขนาดเนาะ
พุ่นดอกสัน
บ่ทันใหญ่ก็มีอยู่
ครับ
นู่นน่ะ
หลายดอกบ่
สองสามดอก
ดอกน้อยเพิ่นบ่ใหญ่ซ้ำเนาะ
ครับ ดอก สองดอก
สองดอกเนาะ นี่เห็ดขม
ครับ
เห็ดผึ้งสาดจ้ะ เกือบเฒ่าแล้ว ดอกบานนั่น ดอกนึงจ้ะ ผึ้งเขาขาขนยังมีอยู่ เฮ้ย เฒ่าหมด
ได้ดอกเดียว อันนี้ปะดอกเนี่ย
จ้า มันเริ่มห่างแล้วเนาะ สองดอก
เห็ด คนก็เริ่มมาหลายเนาะ
จ้า คนเต็มป่าเลย
ป่าแตก
ก็ยังได้เก็บอยู่เนาะ
ครับ สามดอก
ดอกนี้เน่า บานไปแกงมื้อนั้นแซ่บเด้อจ้ะ
ครับ
มันหมูคือเอียงจังซี่ สองดอก
ดอกบาน
ออกหลายมื้อแล้วเนาะ เริ่มบาน แต่ก็ยังมีให้เก็บเด้อกัน ดอกใหญ่แฮงอันนี้
กำลัง
ยาวๆ เนาะ
ดอกเดียว ครับ
อุ้ย ดอกน้อย บ่คิดว่าสิเป็นจังซี่เลยเนาะ ยังสิออกอยู่อะ
ยังมียังเรื่อยๆ อยู่เนาะ จ้ะ เห็ดนี่ก่อน
หนึ่งดอก ดอกหน่อย หัวใจ โอ้โห ขายาวค่ะ
ครับ
ใส่ละ ปลาเป็นกับปลาคักเนาะ เห็ดผึ้งสาดนะ
โอ้ กี่ดอกนะ
สองดอก
สองดอก
สองบ่าวไปนำหาเห็ดผึ้งเขากำเนาะ
ครับ
ตอนนี้มาเก็บเห็ดผึ้งสาดเพิ่นว่าซั่น เอาบ่ฮู้หม่องเว้ย นำหาบ่เห็น เขาเก็บได้เขาก็จำเอาแล้วจ้ะ
ครับ สองดอกนี่
เอาเก็บได้หมดแล้ว เขาก็จำหมดนั่นแหละเนาะ เห็ดผึ้งสาดก็ได้
ปะเป็นกลุ่มแกนเนาะ
จ้ะ ดอกเริ่มสิแตกแล้วนะ
ครับ
มื้อนี้บ่มีแดด ฝนสิมาอีกแล้วบ่ ครึมๆ เด้เนาะ
อบอ้าว นี่เนาะ
อันนี้มาคือเห็นเห็ดละโงก
ครับ
อุ้ย อันนี้จั่งใด๋จั่งออกทนแท้เนาะ
ครับ
มันจุ่มอยู่จ้ะนะ มันจักมื้อแล้วนี่ เขาก็
เอาก็มีเกิด
ดอกใหม่ น้อยยังเสื้อขาวก็หลายอยู่เนาะ
ครับ
เห็ดผึ้งสาดออกหลายมื้อคัก เขาน่ะเก็บมาเนี่ย
ครับ
ดอกบักใหญ่หนึ่ง จังยางมาเห็นดอกนี่ นั่นนะ ไม่ใช่ก็ได้มาหลายดอกนะ
ครับ ไม่เห็น
อันนี้อยากบานเนี่ย ดอกหนึ่งบ่ใส่หลุม
ไปเดินทางไป
บดบดเหมือนๆ ตั้งเห็ดลมสิออกแท้เนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็เริ่มบานหลายแล้วเนาะ
ครับ
ตึงบาน ตึงจูม ตึงงะ
ปุ้น ไหนบนดอกอันนั้น
ไหน
ไหน
รุ่นเมื่อวานเนี่ยเนาะ เฮาบ่ได้มา
ตาเฮา
เคิ่งตานะ
ครับ จี
คือลมจังสิ สองดอกก็เป็น
ปุ้นดอก กลับแล้วนะ
ฮอยเขาเจ้าเคลียร์เก็บเป็นแตกๆ
ครับ เคลียร์
นี่ที่เราจะเป็นแตกๆหมดเลย
ฮอยเคลียร์หมดเนาะ
เพิ่นฮู้หม่องเพิ่นก็ขี่เข้ามาเอาเนาะ
ครับ
แกงแซ่บเนาะ คนเมืองเพิ่นก็กินเนาะ
ครับ
เคลียร์ไปเคลียร์มา <laughs> เคาะไปในก้นเขา
คนมาหาอยู่ครับเนาะ
ป๊าด ดอกงามคักเนาะ
ครับ
เหลือ เหลือ เหลือ
ถ่ายรูป
อุ้ย หัก ดอกงามแฮงเนาะ
ครับ กวนเนาะ
แนมยากนำจ้ะ
ครับ
โอ้ย เฮ็ดจั่งใด๋สิแนมเห็นดีนี่ ถ้าเขาบ่กวดก็บ่เห็นอีหลีเนาะ
ครับ ครับ ไปครับ
ค่อยๆ งมเอา ดอกน้อยสิ บ่ค่อยเห็นเป็นกลุ่มเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ดอกงามเนาะ เอาไว้ดอกใหญ่ๆ สิค่อยเก็บก็บ่เนาะ
เหมาะเองบ่เหมาะเนาะ
จ้ะ นี่ดอกงามแฮงเนาะ ใบไม้มันถมเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
เคลียร์ขึ้นเอาเดี๋ยวนี้จะเห็นเนี่ย
ธรรมชาติครับ
เห็ดผึ้งข้าวก่ำก็หายากยากเนาะ ค่อยๆ เคลียร์
ครับ
มันแนมบ่เห็นคือเห็ดอันนี้จ้ะ สองดอก อุ้ย คืองามคักแท้
ครับ
นี่เอาอันนั้น โอ้ ดอกมันก็ใหญ่ตัวเนาะ
ครับ
บานขนาด
คนก็อดๆ ครับ
เพราะว่าเห็ดไข่ห่านมันออกนำเนาะจ้ะเนาะ บางคนก็มาส่องเห็ดระโงก
นี่ โอ้ย ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ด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 
เพิ่นย่างมาอยู่
ขอใช้เพิ่นเนอะ ครับ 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 คนมาอดๆ มันครับนะ ครับ
จ้ะ
ครับ
ของบ่าวไปทางไหนเนาะ อุ้ย อุ้ย ทางนี้ ครับ เพิ่นจะสิหมานแล้ว
ครับ อุ้ย อุ้ย
ปิดกล้องก่อน เดี๋ยวสิเอิ้นหา
ครับ
นี่จ้ะ หมานกันแล้ว ครับ เอาของหมานกัน มันมีแค่ต้นขัวกันเนาะ
เนาะ
เจออีกกลุ่มแล้ว เฮ้ย มีแต่ดอกงาม
ๆ ครับ ครับ
จ้ะ สามดอก
ครับ ห้องสองบ่าวมาแล้วครับ
มาเห็น ครับ เห็ดบักหลายหนึ่ง
ครับ
ครับ คนก็หลายแฮงฮ้องดังก็บ่ได้เนาะ ครับ โทรหากันก็บ่ได้ สัญญาณบ่มี
จะมา จะมาครับดู ครับ ครับ
ป๊าด นี่ฟอหมดน่ะ ครับ บ่ใหญ่แล้วเนาะรุ่นนี้เนาะ
ครับ ครับ ครับ
หมาน หมาน มื้อนี้ขอตามเห็ดผึ้งนี่ก่อนเนาะ
ครับผม
ไปทางใดบ่ได้อะ สิบ้านแล้ว
ดอกน้อยมัน
ใส่ล่ะบ่าวไทย นี่
ดอกน้อยๆ ก็ยังมีอยู่นะ ครับ ครับ
ปุ้มทางพุ่นเด้อ ทางพุ่น
พุ่นก็มีนะ
เอามาเบิ่งกันครับพี่ โอ้ย กลัวอยู่
โอ้ โอ้
ป๊าด
ได้ทุกดอก
ป๊าด ดอกหน่อยดอกนิด
ครับ
เดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็น 10 ปลายว่าซั่น
<laughs> นับบ่ไหวแล้ววันนี้
ดอกน้อยดอกใหญ่หั่นดู ดอกน้อยดอกนี้ก่อน
มันละออกเป็นหมู่เนาะ
ครับ ตกตา
บ่ทันได้หาหม่องดีอยู่เด้นี่
ตา
โอ้ เลยนะ หงายท้องซ้อนเนี่ยนี่แหละ <laughs> เคลียร์ไปเคลียร์มาอยู่นี่
ครับ เป็นกอ เป็นกอเลยครับ
ห้อยฟังผุ้นเขาเจ้าคนเขาเคลียร์ว่าซั่นเนาะ
ครับ ครับ
อุ้ย ม่วนแท้เนาะมื้อนี้
ครับ
อุ้ย ดอกงาม
ครับ
เอาใหม่ สงสารพอได้เก็บอยู่เนาะ
เปลี่ยนกะต่าใหม่เนาะ
เต็มละตาหนึ่ง สาดจ้ะ
หลุมนี่
เจออีกแล้วจ้ะ
นี่หมานแต่เห็ดนี่เนาะ <laughs> เห็ดนี่เป็นพระเอก
เธอสิหาเห็นเลยจ้ะเนี่ย
ครับ
นี่น่ะ ดอกน้อยๆ เนี่ย
น้อยมันก็มีอยู่เลย ดอกน้อย โอ้ เข้าเรา
โอ้ มด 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 ครบ
มดแดง งามๆ เลย ดู
อุ้ย ค่ะ
โอ้ ขายาว
จำได้ว่าแต่เห็ดขม
ระโงกเหลืองครับ
โอ้
ไข่ก็มีนะ
จ้ะ มีไข่เพิ่น ระโงกบ่ทันเพิ่นซองเอาหมดเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
เพิ่นมาเยี่ยงเอา
ยังเห็ดปวก
พ้อเห็ดปวก
โอ้ ปุ้น ปุ้นครับ ปุ้นก็มีครับ
อุ้ย นั่น นั่น
พอดี นั่นเนาะ ปุ้นข้างใน
ห้อยเขากวด ห้อยเขากวดเห็ดหยังวะ บ่ขึ้น มีด ครับ มีดก็บ่ได้เอามามื้อนี้
<laughs>
ป๊าด
โอ้
ขาก็งามแท้ เอาไว้ตาก่อน บ่าวชัยก็บ่ได้เอามีดมาเนาะจ้ะ
มีดไว้รถ <laughs> เอามาเต็มแล้ว
อ๋อ โอ้ ดีต่อมาเป็นดินทรายเนาะ
ครับ
ป๊าด
โคตรง่ายอยู่ครับ
เห็นลุงเพิ่นได้ออกไปบ่หนึ่งว่าแต่ อู้ มันออกบ่หลายบ่ว่าซั่นเนาะ ครับ ป๊าด
ครับ
อึ๊บ มา นี่ขาเพิ่น
โอ้ สแนป สแนป หันขาขาวๆ นั่นน่ะ
โอ้
เอา เอา โอ้ กด กด ว้า โอ้
ว้า โอ้ย
โอ้
คักคัก
โอ้
โอ้ ใบไม้ปกไว้
แปดเก้าดอกกันเนอะ
โอ้ย อันขาหัก
ดอกกำลังงามๆ ครับ ครับ
เสียดายขาเพิ่นเนาะ
ครับ
นี่ เห็ดปวกนี่เป็นขายาว อู้ เห็ดปวกหลงฤดูบ่นี่ ย่างไปย่างมาพ้อเห็ดปวก นี่จะเป็นดินทรายขุดเอา ครับ เฮ้ย จริงๆ เห็นแค่ผุนนี่เนาะ
ครับ สองดอก ดอก
กำลังออกเลยฮะ
ครับ ขอดูสีครับเนาะ ใบไม้มันเป็น
ขาดสองขาเพิ่น
แล้วข้างในมันก็งามแล้ว
เฮาก็ว่าตั้งแต่เห็ดผึ้งออกเนาะ
ครับ
ก็บ่ได้เอามีดเข้ามานำจ้ะ โอ้ย ตัวพอหลายๆ
เออ ใช่ เออ ไป ไป โอ้ ครับ โอ้ โอ้ย ปัดโธ่ นี่ครับ โอ้ย
เหมือนกันเนี่ย
โอ้ คุณครับ คุณครับ
โอ้ย ตาย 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 สั่นแล้ว
ครับ บ่าวมาเร็ว มาเร็ว เร็ว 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 นี่ นี่ครับ นี่ โอ้ นี่ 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 โอ้ นี่ครับ นี่ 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 โอ้ นี่ครับ นี่
ดอกจุ่มก็มี
โอ้ นี่ นี่ โคตรง่ายเลยอยู่
อุ้ย อุ้ย ดึงแล้วขาด
ขามันยาวๆ แม่
แม่น ขายาวๆ เด้
บัดนี้บ่าวไส้ก็คือจังแกล้งเฮานี่เนาะ
เออ
มีดเอาไว้รถพุ่น
เออ มีดเอาไว้รถ
เออ เวลาน่ะมาพ้อเห็ดปวกเนาะ เฮาบ่ฮู้ว่าสิหมานบ่หมานจ้ะ พี่ อุ้ย ขายังงาม
ครับ
ยังไงก่อน
เอาใส่นะ เก็บเลย เก็บเลย เก็บ เก็บด้วยกัน เก็บด้วยกัน
มีดใหญ่ก็บ่มีเนาะ
เก็บใหญ่ เออ
เวลาเอาออกมามันจะหมาน
แต่เอามีดมามันสิบ่หมานเนาะ
เสียงมอเตอร์ไซค์ก็อุดอุด
พอดีเลยเนี่ย
อุ้ย เดี๋ยวหาถุงใส่เด้อจุ่ม
ถุงมีอยู่
เอาเลิกๆ ขุดลงง่ายอยู่
ครับ
อุ้ย นั่นละ
คือจังหมานแท้เฮา มันคนบักหลายหนึ่งจอดรถอยู่ข้างนอก
เนาะ
บ่น่าเชื่อเลยเด้ เฮาสิได้เก็บนี่
อยู่ใกล้ๆ หม่องจอดรถเพิ่นเด้นี่
เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเอาไว้ให้เฮา ขอบคุณเด้อจ้ะ เจ้าป่าเจ้าเขา
อุ้ย
เฮ็ดอยากออกกล้อง
โอ้ย บ่มีเสียมเด้อครับพี่น้องนี่
ครับ
เนาะ เลยบ่ได้งัดชุบ นี่ไม่เป็นไร ถอนเอาก็ได้
ถอดได้ ถอดได้ ฮากมันเลิกเนาะ นี่ ถอดเอา ถอดเอา
นี่ นี่มันเหี่ยวหมดแล้วเนาะ ฮากมันจะเอาไปเฮ็ดหยัง
อุ้ย แม่พี่ พุ่น อุ้ย
โคตรโพ ไม่เห็น อุ้ย อิหยังวะ สีขาวๆ
อุ้ย โอ้ย ดราม่าเด้อครับ
เต็มตาพอดีเนาะ
ว่าเห็ดปวกป่านี่ครับ
นี่ จุ่มนี่นะ
ท้องบ่าวไส้กับฮ้องโอกๆ หิวข้าว เก็บเห็ดนี่เฮากินข้าววะ
แม่นๆ
พักยกเนาะ
ครับ
ดอกงามนี่ครับ
อุ้ย เอามือจกเอาก็ได้ดอก
แม่น
มีดฉันจะบ่คมมัน
แค่มุมเขาเนาะ ที่แดดมันส่องเนาะ
ครับ
ย้อนแสง
มันได้ บ่คิดว่าสิมาหมานเห็ดปวกให้เขาเนาะ
แม่น
โชคของเฮา โชค โชคหมานหมาน
ครับ
ออกบ้านมาถืกเวลา
มาถึงเวลาเนาะมื้อนี้
โอ้ย อ่อนเด้
เขาบ่คิดกันดอกว่าเห็ดปวกสิออกเนาะ
แม่น ห่างเพิ่นเลยนี่
ครับ
แม่น
ไปจะได้นักกันก่อนเนาะ
เอางัดงัดงัด
งัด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 
เดี๋ยวก็บ่ได้เอาเสีย
บ่ ไอ้ไส้เอาไว้โลดพุ่น
มีดก็
บ่เอาไปดอกเนาะเพิ่นว่า อุ้ย ถ้าเอามาสิบ่หมาน ดีที่มันอันนั้น
อาจจะแม่นเนาะ ถ้าเอามามันสิบ่หมาน มันคือพลอยแท้
มันเหี่ยวเหรอแม่ ฮากข้างล่างมันเนี่ย แม่น แต่เนี่ย ครับ เอาไปกับซ้ำนั่นน่ะ มันกินบ่ได้
แม่นเนี่ย
เนี่ย มันเหี่ยว
กินบ่ล้ำเนาะ
มันเหี่ยวนะ
บ่ต้องขุดเอาดอก เอาไว้ให้ปวกกินเป็นเสือ เสียงรถจอด
คน
คนมา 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 อย่าปาก เสียงดังบ่ได้นะจ๊ะ คนมา ไปทางพุ้นแล้ว ไปทางพุ้นแล้ว
ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นเนาะ คนก็มาครับ
จะเนี่ยเอาไปบ่ได้ เหี่ยว
เป็นเหี่ยว
ล้ำดอก
มันบ่
ค่อยๆ ไป ค่อยๆ พอแล้ว
โอ้ มันขึ้นมาคนเดียวไหม เหี่ยวหมดนี่ ถ้าเป็นดอกจูมมันคือสิอันนี้เนาะ ขามัน
ไปป่นเนาะ
เอายำกับลำเนอะ
เออ เป็นยำเนาะ
เป็นเห็ดปวกเดือนพฤศจิกาบัดนี้
อันนี้นะ มื้อนี้ฮ้องหาแต่ต้องมาเพราะคอแห้งหมด ไปทางพุ้นได้บ่เห็ดผึ้ง
บ่ได้ บ่ได้
นำหาเห็ดปวกอยู่บ่ ดกเอาดก
เปลี่ยนทางนำหาเห็ดปวก
ครับ
เอาดึง ดึง ดึง
ดึง ดึง เอา โอ้ย จุกของเบา
มึง เดี๋ยวเต็มตาพอดีเลย
ตาดู ครับ
เห็ดปวกเดือน
พฤศจิกา กลางเดือนเนาะ
เดือน 12
ครับ
เดือน 12 บ่
แม่น แต่ 11
ทางเหนือเดือนหยังล่ะ ว่าไง เดือน 2 เดือน 3 เหรอวะ
เดือนยี่ เดือนยี่
เดือนยี่ ยี่แบบใดอีก
เดือน 2
ขออนุญาตลีลาเด้อครับ
ครับผม
ครับ ป้า
เขาเรียกใส่แต่กระตาเอ้ย
โอ้ย กระตาใหญ่พุ่น
เปลี่ยนใส่ตาใหญ่เนาะ ครับผม
เฮาบ่ฮู้ว่าเห็ดปวกสิมาออกนั่น ปกติก็ออกอยู่ดอก
แม่น
แต่ส่วนมากเฮาไปแต่ป่าเห็ดแดงกอกันไง
แม่น
เคยคิดว่าสิได้เห็ดปวกนั่นเนาะ
ค่อยได้มาจักเทื่อเนาะป่านี่
บ่คิดว่าป่าหลังบ้านนี่ดีนี่เลย
แม่น ขออนุญาตลีลาเด้อครับผม ตกใจแฮงครับ เฮ็ดหยังบ่ถืกเลย
ตอนนี้ยังสั่นค่ะ อุ้ย มือที่จังได๋
ได้สองหมู่แม่นบ่ หมู่ที่สอง
สองหมู่ หมู่
แต่ว่า
จุ่ม
มีอีกหลาย มื้ออื่นเฮามาก็ยังได้อีก
เพราะว่ากำลังออก
ยังจุ่มอยู่นี่เลยเนาะ
แม่น มาเรียงใส่กระตา
ครับ
เห็ดปวก
โอ้ย หอมจ้ะวะ
เนาะ
หอม
เห็ดปวกขาวใหญ่ครับนี่
หอมขึ้นหอมขึ้นเนาะ
จังหวัดเชียงใหม่ ส่งท้ายเฮาอย่างสวยงามเนาะ
เนาะ ครับ อุ้ย พูดละ ฮอดเดือนธันวาบ่ล่ะเห็ดนั่น
แม่น
อุ้ย ไปยังว่าฝนสิตกอีกอยู่ ตอนนี้สิได้พาบกบกบ่เนาะเนี่ย
เอาไปพาหน้าแล้ง มาค่อยๆ มีเฝ้า
มื้อหนึ่งได้แต่จุ่ม
ตกใจจนจักสิถ่ายอันไหนเป็นอันไหน
มันบ่เคยเห็นหลายจังซี่เนาะ
แม่นครับ
จังน้อยๆ เฮาได้ 20 30 ดอกเนาะ แม่น แล้วก็เห็ดโคนหลวงหั่น
โอ้ย
ถ้าไปเจออีกแค่นั้นนี่เนาะ
ตัวจุ่มๆ สิเนาะ
โอ้ ของเอื้อย
ดอกงามเลยเนี่ย
เอื้อยยังได้บัก
ได้จุ่มบักงามหนึ่ง เอื้อยเอิ้นพากันลงไปพุ่นอีกอยู่อะ เห็ดปวกเด้อ
นี่หมู่แรกบ่ดอกจุ่มนี่
ต้องมีอีก
มี
ใบตองตึงปก ใช้หันขาเงี้ยๆ ขาวๆ เนาะ ปืดพอเป็นจุ่มเลย
เป็นจุ่ม เป็นจุ่มอยู่
โอ้ย จักโลเอ่ยประมาณ
โล
โลกว่าบ่
มันเบา มันบาง มันบาง
บาง มันเบา
ครับ
เห็ดผึ้งเฮา
ครับ โอ้
เห็ดผึ้ง
ขี้ดินหมด ขี้ดิน
ยังโดนขี้ดินมันจะได้ลงมา
ไป เดี๋ยวนำหาเห็ดปวกเนาะ
เห็ดนี่เพิ่นดอกแข็ง เพิ่นบ่มีการมุ่น
แม่นี่ดอกแข็งนี่บ่มุ่น กินไปเลย
แต่งามๆ
แม่ อุ้ย ดอกจุ่มๆ นี่ เฮ้ย
โอ้ย
งามแฮง
ไป กินข้าวก็ว่าไปต่อ ครับ วันนี้เก็บเห็ดม่วนวันเนาะ มันเนี่ย
จ้ะ โอ้ เดี๋ยวสิพา ม่วน กินข้าวกันก่อนเนาะ
ครับ
เฮาก็พอก่อนเนาะจ้ะ คลิปนี้เนาะ
ครับผม
นี่ เดี๋ยวสิไปนำเห็ดปวกใหม่เนาะจ้ะ เพื่อ ครับผม จักสิพ้อบ่พ้อเนาะ
ครับ
จ้ะ นี่
ครับ
โอ้ ได้เห็ดปวกซ้ำนี่เนาะ
นี่ครับ
จ้ะ
โอ้ ดอกกำลังงามเลยครับ
เห็ดผึ้งเขากำกับเห็ดผึ้งสาดได้จนเต็มตาเนาะ ตานี่หล่นมาเหลือหน่อยหนึ่ง
เห็ดผึ้งเขากำหรือเห็ดช็อกโกแลตเนาะ
จ้ะ
ครับ
พักกินข้าวตอนกันก่อนเนาะ
ดอกจุ่มๆ งามๆ ครับ ครับผม
จ้ะ โอ้ เห็ด
เป็นดอกบานครับ
หอมครับ หอมแน่จ้ะ
ครับผม
แต่ว่าขาเพิ่นหักเหี่ยวเนาะ
ครับ
เนี่ยจ้ะเนี่ย
ครับ
มันบ่กรอบเลย
ขาตั้งลุ่มมันจะแก่เนาะ
จ้ะ
ครับ ไป ครับผม
จ้า สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเนาะ
ครับผม ครับผม คลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปพักผ่อนกินข้าวก่อนครับเนาะ ครับ ไปชมคลิปใหม่ๆ ของต่อไปครับ วันต่อไปครับเนาะ
จ้า
ครับ วันนี้ก็ลาพี่ลาน้องคลิปต่ออีกครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกการรับชมด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า